ภายใต้ชื่อ วันดินโลก
เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจกับครอบครัวเกษตรพอเพียงด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับพบกับช่องครอบครัวเกษตรพอเพียงกันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ผมพาท่านผู้ชมออกมานอกสถานที่เพื่อที่จะไปร่วมกิจกรรมในวันดินโลกประจำปี 2565 วันดินโลกซึ่งตรงกับวันที่ 5 ธันวาคมของทุกปี หลายท่านอาจจะเคยได้ยินมาบ้างแล้วแต่ก็เชื่อว่ายังมีอีกหลายท่านนะครับที่ไม่เคยทราบว่าวันที่ 5 ธันวาคมของทุกปีนั้นเป็นวันดินโลกด้วยนะครับกิจกรรมในวันนี้จัดขึ้นที่ไหนเมื่อไหร่ใครดำเนินการและความเป็นมาของวันดินโลกนี้มีที่มาที่ไปอย่างไร ผมจะนำข้อมูลแบบคร่าวๆมาเล่าให้กับท่านได้รับฟังได้รับชมกันในคลิปนี้ครับวันที่ 5 ธันวาคมของทุกปีที่ผ่านมานั้นเป็นวันที่สำคัญของคนไทยอยู่แล้ว และยังเป็นวันที่สำคัญไปจนถึงระดับโลกอีกด้วย วันที่ 5 ธันวาคมที่คนไทยรู้จักกันมาตลอดนั่นก็คือเป็นวันพ่อแห่งชาติตลอดในสมัยรัชกาลที่ 9 จนมาถึงรัชกาลปัจจุบัน ซึ่งตรงกับวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและยังเป็นวันชาติเป็นวันเฉลิมฉลองของชาติไทย และในวันที่ 5 ธันวาคมยังมีอีกวันหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันนั่นก็คือ วันดินโลก ทั่วโลกยังให้ความสำคัญต่อวันนี้ในฐานะวันดินโลกตามมติของ UN อีกด้วย วันดินโลกหรือ World Soil Day ตรงกับวันที่ 5 ธันวาคมของทุกปี จากการประชุมขององค์การอาหารและการเกษตรแห่งสหประชาชาติหรือ FAO ครั้งที่ 144 ระหว่างวันที่ 11 ถึง 15 มิถุนายน พุทธศักราช 2555 ณ สำนักงานใหญ่องค์การเกษตรและอาหารแห่งสหประชาชาติ กรุงโรม ประเทศอิตาลี ที่ประชุมได้มีมติสนับสนุนและร่วมกันผลักดันให้มีการจัดตั้งวันดินโลก หรือ World Soil Day ตรงกับวันที่ 5 ธันวาคมของทุกปี ซึ่งตรงกับวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร สืบเนื่องจากพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเกี่ยวกับการพัฒนาที่ดินมาอย่างต่อเนื่องและยาวนาน ปรากฏผลสำเร็จเป็นที่ประจักษ์อย่างกว้างขวาง ทั้งในประเทศและนานาชาติ โดยศาสตราจารย์เกียรติคุณ ดร.สตีเฟน นอตคลิป กรรมการบริหารสหภาพวิทยาศาสตร์ทางดินนานาชาติ เข้าเฝ้า ทูลละอองธุลีพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายรางวัลนักวิทยาศาสตร์ดินเพื่อมนุษยธรรม เมื่อวันที่ 16 เมษายน พุทธศักราช 2556 และขอพระบรมราชานุญาตให้วันที่ 5 ธันวาคมของทุกปีนั้นเป็นวันดินโลก สำหรับวันดินโลก ตั้งขึ้นเพื่อสร้างความตระหนักถึงความสำคัญของดิน ดินเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่สำคัญต่อการดำรงชีพของสิ่งมีชีวิตทุกชนิดบนโลก ช่วยพัฒนาระบบนิเวศให้มีความยั่งยืน เอื้อให้เกิดความหลากหลายทางชีวภาพ และบรรเทาผลกระทบจากสภาวะการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศ หากขาดการอนุรักษ์และการพัฒนาที่ดินอย่างยั่งยืน ความต้องการใช้ทรัพยากรที่ดินที่มีมากขึ้น ในขณะที่ดินเป็นทรัพยากรที่มีอยู่จำกัด และไม่สามารถนำกลับมาทดแทนได้ใหม่ หากมีการเสื่อมสลายไปแล้ว การใช้ที่ดินผิดประเภท ขาดการอนุรักษ์และป้องกันปัญหาที่ถูกต้อง จะก่อให้เกิดปัญหาความเสื่อมโทรมของที่ดิน ส่งผลต่อคุณภาพกำลังผลิตของดิน และกระทบต่อความมั่นคงทางอาหารของมนุษย์ ซึ่งหากดินมีความเสื่อมโทรมที่รุนแรงมากแล้ว การฟื้นฟูดินให้สามารถนำกลับมาใช้ประโยชน์เหมือนเดิมจะทำได้ยากมากขึ้น ดังนั้นสหประชาชาติจึงได้ประกาศอย่างเป็นทางการให้วันที่ 5 ธันวาคมของทุกปีเป็นวันดินโลก เพื่อใช้เป็นโอกาสในการขับเคลื่อน กิจกรรมการรณรงค์และการเผยแพร่ความรู้ทางด้านดิน และสร้างความตระหนักถึงความสำคัญของดิน ทั้งในระดับประเทศและระดับโลกต่อมนุษยชาติ และสภาพแวดล้อมอย่างเป็นรูปธรรมและต่อเนื่อง
โรงเรียนชีวิตโคกหนองนาของอำเภอท่าแซะ
ดินสำคัญต่อมนุษย์และสิ่งมีชีวิตทุกชนิดบนโลก เพราะเป็นแหล่งที่มาของปัจจัยสี่เพื่อการดำรงชีพได้แก่ อาหาร เครื่องนุ่งห่ม ที่อยู่อาศัย และยารักษาโรค ซึ่งได้มาจากดินทั้งทางตรงและทางอ้อม ด้านอาหาร รากฐานของการได้มา ซึ่งอาหารนั้นเกี่ยวข้องกับดิน
ว่าในช่วงนี้ตัวอย่างดิน
90-95% ส่วนด้านการทำเกษตร
เพราะเมื่อกี้
เกือบ 100% ที่เราต้องพึ่งพาอาศัยดิน
น้องเขาบอกว่า ที่พชส่งให้นั่นน่ะ
กิจกรรมวันดินโลกประจำปี
การเก็บ ตัวอย่างดิน
2565 นี้ ด้วยกระทรวงมหาดไทยมอบหมายให้จังหวัดทุกจังหวัดและอำเภอทุกอำเภอ ตลอดจนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั่วประเทศ จัดกิจกรรมวันดินโลก World Soil Day ภายใต้ชื่อ วันดินโลก ดินดี อาหารดี สุขภาพดี ชีวีมีสุข เพื่อสร้างการรับรู้ให้เกิดความตระหนักถึงความสำคัญของทรัพยากรดิน และทำให้เกิดจิตสำนึกในการช่วยกันอนุรักษ์ทรัพยากรดินอย่างยั่งยืน ดำเนินการจัดกิจกรรมโดย
โคกหนองนาลุงพรนะคะก็คือนายสุพรสุมิพันธ์นะคะ
สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอท่าแซะ โดยได้รับเกียรติจากนายทิติวัฒน์บุญกิจ นายอำเภอท่าแซะ เป็นประธานเปิดกิจกรรมในครั้งนี้
หัวหน้าส่วนราชการ หน้าสถานีพัฒนาที่ดินชุมพร เครือข่ายโคกหนองนาอำเภอท่าแซะ หมอดินอาสาประธานหมอดินอาสาอำเภอท่าแซะ และ เจ้าของโรงเรียนชีวิตโคกหนองนาโมเดลลุงพรนะคะในวันนี้ทางสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอท่าแซะได้กำหนดจัดกิจกรรมวันดินโลกนะซึ่งองค์การสหประชาชาติได้กำหนดให้วันที่ 5 ธันวาคมของทุกปีเป็นวันดินโลกนะคะและ ในนามของสำนักงานพัฒนาชุมชนนะคะวันนี้ก็ได้มาจัดกิจกรรมอยู่ใน มาร่วมนะคะแนะนำให้ท่านได้รู้จักท่านประธานก่อนแล้วกันนะท่านทิติวัฒน์บุญกิจค่ะท่านนายอำเภอท่าแซะค่ะ นะคะสนับสนุนมา 104,000 บาทนะคะแล้วก็ในแปลงของคุณสุพรเองเนี่ยนะคะ
สหประชาชาติ ได้ประกาศรับรองให้วันที่ 5 ธันวาคมของทุกปี ซึ่งเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพ ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรเป็นวันดินโลก ด้วยซาบซึ้งในพระปรีชาสามารถและพระมหากรุณาธิคุณ ที่ได้ทรงศึกษาค้นคว้า วิธีการจัดการดินและแก้ไขปัญหาทรัพยากรดิน จนเป็นที่ประจักษ์ไปทั่วโลกว่า ผลสำเร็จของการดำเนินงาน ตามแนวทางพระราชดำริ ก่อให้เกิดประโยชน์สุขต่อชีวิต ความเป็นอยู่ของประชาชน และความยั่งยืนของสิ่งแวดล้อม
กิจกรรมในครั้งนี้จัดขึ้นที่โรงเรียนชีวิตโคกหนองนาลุงพร
โดยองค์การสหประชาชาติ ได้กำหนดเป้าหมาย
หรือนายสุพรสุมิพันธ์
การพัฒนาที่ยั่งยืน
หมู่ที่ 18 ตำบลท่าแซะ
ภายใต้ชื่อ
อำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพร
วันดินโลก ดินดี
ซึ่งมีส่วนราชการต่างๆ
อาหารดี
และประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วย
สุขภาพดี ชีวีมีสุข
แปลงโรงเรียนโคกหนองนาลุงพร หรือของนายสุพรสุมิพันธ์ ขนาดพื้นที่ 3 ไร่ โดยใช้เงินงบประมาณ 104,000 บาท ซึ่งเป็นแปลงแรก ตักแรก ในพื้นที่อำเภอท่าแซะ เริ่มขุดปรับรูปแบบแปลงที่ดิน ตามโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบ การพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล ในวันที่ 3 พฤษภาคม 2564 แล้วเสร็จในวันที่ 24 พฤษภาคม 2564 หลังจากมีการขุดปรับพื้นที่เรียบร้อยแล้ว ได้มีการปรับปรุงดินด้วยการห่มฟาง และปลูกปอเทือง ปลูกข้าวไร่ และปลูกต้นไม้บนคันดินจำนวน 15 ชนิด ได้แก่ ต้นพยอม กระพี้ควาย ต้นรัง ประดู่ป่า ตะเคียนทอง จามจุรี มะฮอกกานี หลุมพอ กฤษณา มะริด บาวบับ กันเกรา จำปาทอง กระถินเทพา และจิกเศรษฐี ปลูกกล้วยหลากหลายสายพันธุ์ เช่น น้ำว้า หอมทอง หักมุก กล้วยหิน กล้วยเล็บกุดช้าง หรือกล้วยโกะ กล้วยน้ำว้ามะลิอ่อง กล้วยน้ำว้าท่ายาง กล้วยเล็บมือนาง และไผ่หลากหลายสายพันธุ์ ได้มีการปรับปรุงดินอย่างสม่ำเสมอ โดยใช้สูตรปุ๋ยหมักไม่กลับกอง ครับท่านผู้ชมครับสำหรับวันนี้นะครับผมพาท่านผู้ชมมาอยู่ในแปลงโคกหนองนาเขาเรียกว่าแปลงโคกหนองนาโมเดลนะครับ และวันนี้ก็เป็นวันที่ทางสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอท่าแซะนะครับได้มาจัดกิจกรรมวันดินโลกนะครับวันนี้จริงๆแล้วงานนี้นะครับก็จะเป็นวันที่ 5 ธันวาคมของทุกปีนะครับแต่ว่าช่วงเวลานี้นะครับในพื้นที่อำเภอท่าแซะนะครับมีฝนตกชุกทำให้เกิดน้ำท่วมก็เลยต้องเลื่อนมาเป็นวันนี้นะครับวันที่ 8 ธันวาคมนะครับแปลงโคกหนองนาที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับก็คือหมู่ที่ 18 นะครับตำบลท่าแซะอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรนะฮะ เป็นพื้นที่ของคุณสุพรสุมิพันธ์นะครับซึ่งพื้นที่ตรงนี้นะครับจริงๆแล้วเจ้าของสวนก็บอกว่าก็มีทั้งหมด 40 ไร่นะครับแต่ว่าก็ได้จัดสรรให้กับ เป็นแปลงโคกหนองนาโมเดลนั้นนะครับประมาณ 3 ไร่นะครับเดี๋ยวยังไงครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับมารู้จักกับกิจกรรมวันนี้ด้วยแล้วก็โครงการนี้ด้วยนะครับผมจะเรียนเชิญท่านพัฒนาชุมชนอำเภอท่าแซะนะครับมาพูดถึงเรื่องราว สำหรับกิจกรรมในวันนี้นะครับรวมถึง เจ้าของแปลงด้วยนะครับเจ้าของแปลงก็คือคุณสุพรสุมิพันธ์นะครับเดี๋ยวมาพบกันเลยครับสักครู่ครับครับท่านผู้ชมครับ นี่คือคุณสุพรสุมิพันธ์ใช่ไหมครับสวัสดีครับพี่สุพรนะขอเรียกพี่สุพรนะครับ
ครับ ครับผม
นี่คือเจ้าของแปลงโคกหนองนาโมเดลใช่ไหมฮะ
ครับ
พื้นที่ตรงนี้กี่ไร่ครับพี่
พื้นที่จำนวน3 ไร่ครับ
3 ไร่จะมีปลูกอะไรบ้าง
มีกล้วย มีไผ่ แล้วก็มีไม้ป่าในพื้นที่3 ไร่นี้เรา ขุดสระ2 ลูกแล้วก็มีคลองไส้ไก่รอบให้น้ำกระจาย
สองลูก
ทั่วพื้นที่
ครับ
แล้วก็ ระหว่าง โคกก็ปลูกหญ้าแฝกรอบเพื่อกันดินสไลด์พัง ทลายลง
ครับ
แล้วก็ตัดหญ้าแฝกนั้นน่ะคุมดินเพราะดินที่ขุดมาเนี่ย มัน เรากลับ จาก หน้าดินลงไปอยู่ด้านล่าง แล้วก็ เอาดินข้างล่างขึ้นมาอยู่ข้างบน พอ ทำการเกษตรจริงๆมันไม่ได้ ต้องใช้การปรับปรุงดิน
ตรงนี้เดิมทีเป็นพื้นที่แบบไหน
เดิมทีมันเป็น ป่าปาล์ม
ป่าปาล์มสวนปาล์มน้ำมัน
น้ำมันประมาณอายุประมาณ 25-30 ปี
โอ้ถือว่าต้น
ซึ่งเป็นปาล์มที่
แก่แล้ว
กับแก่แล้วแล้วก็หมดอายุ
แก่แล้วไม่มีลูกแล้วประมาณนี้
ไม่มีลูกแล้ว
เริ่มสร้างนี่ประมาณกี่ปีแล้วครับพี่
นี่เข้าปีที่2ครับ
ปีที่2ได้รับผลผลิตแล้วหรือยัง
มีได้รับผลผลิตบ้างพวกกล้
กล้วย
วยที่ได้รับผลผลิตก่อน
อย่างอื่นยังมีหรือยัง
อย่างอื่นส่วนมากคือปลูกตอนแรกก็แทบจะไม่ขึ้น
อ่า อ๋อ
มันต้องใช้เวลาปรับปรุงดิน
มัน ต้องปรับปรุงดินนะ โอเค
จากที่ท่านดูจากสภาพอีกฝั่งหนึ่งผมปรับปรุงดินมา1
ครับครับ
ปีแต่อีกฝั่งหนึ่งก็ยังไม่ได้ปี
แล้วฝั่งนี้ของใครฝั่งนี้ไม่ใช่
ฝั่งนี้ก็เป็นของผมเหมือนกันพื้นที่จริงๆอ่ะแปลงนี้40
อ๋อแต่ว่า
ไร่
อ๋อ
ผมแบ่งเป็นทำพืชเศรษฐกิจคือปาล์มน้ำมันเพราะว่า มันยังต้องกินต้องใช้
ครับ
แล้วก็ อีก20 ไร่เนี่ยผมด้านหน้าเนี่ยจะเป็น พืช ผสมผสาน มีทั้งกาแฟมี มะพร้าวมี มังคุดมีกระท้อนมีไม้ทั้งไม้ผลและก็ไม้
มะพร้าวด้วย
มะพร้าวหมาก
อ๋อแต่ฝั่งนี้คือ
แต่ฝั่งนี้เป็นจำนวน3 ไร่เนี่ยคือเป็นของโครงการพัฒนา
เป็นเพชรโคกหนองนา อันนี้ผมเมื่อกี้ผมได้บินโดรนบินได้ดูบ้างแล้วนะมุมสูงนะครับท่านผู้ชมผมมีภาพมุมสูงให้ท่านผู้ชมดูนะครับแล้ววันนี้จะพาหัวหน้าส่วนหรือว่าประชาชนตรงนี้ในพื้นที่ตรงนี้ไปดูมีอะไรบ้างที่น่าดูวันนี้
ครับ วันนี้ก็มีจะทำปุ๋ยหมัก
ปุ๋ยหมัก
แบบไม่กลับกองครับ
แต่ทีนี้วันนี้ฝนมันตกด้วยมันอาจจะมีปัญหาบ้างในการถ่ายทำนะครับ
ครับอาจจะมีปัญหาครับครับผม
โอเคนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมขอเชิญท่านพัฒนาชุมชนอำเภอต้าแซะนะมาพูดคุยถึงที่มาของโครงการนี้นะครับสักครู่นะครับเดี๋ยวผมจะไปเรียนเชิญท่านพัฒนาชุมชนอำเภอต้าแซะมาพบกับท่านผู้ชมครับครูครับโอเคครับขอบคุณครับพี่
ครับ
สวัสดีครับท่านพัฒนาการครับ
ค่ะสวัสดีค่ะค่ะแปลงที่ตั้งของกิจกรรมในวันนี้นะคะสืบเนื่องมาจากว่ากรมการพัฒนาชุมชนได้ดำเนินการตามโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดลนะคะซึ่ง นายสุพรสุมิพันธ์ก็เป็นอีกหนึ่งแปลงที่เข้าร่วมกับโครงการนี้นะคะซึ่งในบริเวณตรงนี้นะคะจะใช้พื้นที่3ไร่ตามโครงการนะคะแล้วก็ มีการขุดปรับรูปแบบของแปลงที่ดินนะคะให้มันมีเป็นลักษณะของโคกมีหนองแล้วก็มีนานะคะซึ่งขึ้นอยู่กับบริบทของพื้นที่ตรงนี้เดิมที่ตรงนี้เป็นสวนปาล์มน้ำมัน
อืม ครับครับ
นะคะ แล้วก็มาปรับพื้นที่เพื่อจะทำในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ก็เป็น1ใน 47 แปลงทั้งอำเภอที่เข้าร่วมโครงการนี้
อ๋อในอำเภอท่าแซะนี่ทั้งหมด47แปลง
47 แปลงจะเป็นงบฟื้นฟูเศรษฐกิจอะค่ะเป็นงบเงินกู้
ผลผลิต อ๋อครับ รับทราบครับครับ
นะคะ ค่ะถ้าเป็นงบปกติก็มีอีก5แปลงค่ะแต่อยู่ในพื้นที่ทั้งหมด9ตำบล
อ๋อครับผม
ยกเว้นตำบลซับปะนันที่ไม่มีโครงการนี้ลงไป
แล้วที่ได้รับผลผลิตแล้วมีไหมรู้ว่าที่นี่ที่แรกที่ได้รับผลผลิต
จุดตรงนี้เนี่ยค่ะแปลงนี้จะเป็นตักแรกเราใช้คำว่าตักแรกของอำเภอหมายถึงว่าแปลงแรกที่ขุดปรับ
ที่ ตักแรก ตักแรก เริ่มขุด
ใช่ค่ะ
อ๋อครับ
ขุดเมื่อ3 พฤษภาคม 2564 นะคะแล้วก็
64
แล้วเสร็จก็ภายใน1 เดือนนะคะก็มีการ
ก็ประมาณเกือบ2 ปียังไม่ถึง 2 ปีนะ
ค่ะก็ตอนนี้เป็นนี่ก้าวเข้าสู่ปีที่2 ของโคกหนองนานะคะ
อ๋อปีที่สอง ครับ
ในรูปแบบของก้าวต่อไปของโคกหนองนาเนี่ยนะคะจังหวัดชุมพรเองในภาพของทั้งจังหวัดเลยเนี่ยนะคะซึ่งเรามีพื้นที่ในการดำเนินงานอยู่ทั้ง8อำเภอ ก็ได้มีการ วางแนวทางว่าทำอย่างไรให้มันเกิดความยั่งยืนนะคะ
ครับ
เลยคิดโมเดลขึ้นว่าก้าวต่อไปโคกหนองนาชุมพรจะ กลายเป็นกระบวนการในการสร้างการรับรู้หรือการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ให้เป็นศูนย์เรียนรู้เลยได้ตั้งเป็นชื่อโรงเรียนชีวิตโคกหนองนาโมเดล
ตรงนี้ใช่ไหมครับชื่อ
ใช่ค่ะ
โรงเรียน
โรงเรียนคือทั้งทุกแปลงที่เข้าร่วมโครงการ
ก็ชื่อเป็นโรงเรียน
ใช้คำว่าโรงเรียน
โรงเรียนอ๋อครับ
ค่ะโรงเรียนชีวิตโคกหนองนาโมเดลแล้วก็จะเป็นชื่อแปลงแต่ละแปลง
อืม รูปแบบแปลงนี่เหมือนกันหมดไหมครับหรือยังไง
ซึ่ง มันจะมีขนาดพื้นที่ 1 ไร่กับ 3ไร่ใช่ค่ะแต่ว่าก็มีโคกมีหนองมีนาตรงนั้นว่าสามารถที่จะสร้าง
อ๋อมันขึ้นอยู่ มันขึ้นอยู่ขนาด ครับ
บ่อ ลูกที่1ลูกที่2คลองไส้ไก่ขนาดสั้นยาว
อืมครับครับ
ความลึกของบ่อมันก็ขึ้นอยู่กับขนาดดิน
อืม
ว่าลักษณะดินเนี่ยค่ะเป็นดินร่วนดินทรายหรือดินเหนียวก็จะขึ้นอยู่กับความลึกตรงนั้น
ครับ
นะคะในรูปแบบค่ะ
อย่างเช่นแปลงของคุณสุพรเนี่ยก็คือผมมีข้อมูลว่ามันมีทั้งหมด40ไร่แต่ว่าไอ้ส่วน3ไร่นี่คือมาเป็นอะไรก็เรียกว่า
งบประมาณตามโครงการกำหนดไว้ว่าถ้าเป็นขนาดของครัวเรือน
งบประมาณ ครับ
เราได้คำว่าขนาด HML เนี่ยนะคะ
อืม
ก็เป็นการพัฒนาพื้นที่ของครัวเรือนนะเนี่ยขนาดเข้าร่วมจะมีขนาดใหญ่สุดคือ3ไร่
ครับ
แล้วก็ขนาด1ไร่ค่ะมันมีให้เลือกขนาดพื้นที่แค่2ขนาดเท่านั้นนะคะแต่
อ๋อ ครับ ทีนี้ส่วนงบประมาณอย่างเงี้ยเราก็จัดสรรให้เขาเลยใช่ไหมฮะในตรงนี้ทั้งหมดเลยอ่ะ
ใช่ งบประมาณเป็นการจ้างขุดปรับรูปแบบแปลงค่ะ
ขุด เป็นการขุด อืมโดยเจ้าของพื้นที่ไม่ต้องออกเอง
ก็เป็นค่าขุด เจ้าของพื้นที่ไม่ต้องออกเองค่ะงบประมาณจากงบเงินกู้ทั้งหมดเลยนะคะก็เจ้าของแปลงก็จะนี่แหละค่ะก็คือสร้างใช่ค่ะสร้างค่ะถูกค่ะ
โอ้ถือว่านะครับ โอเคนะครับ ดูแล สร้างดูแลปลูก ครับอ่า
สร้างซ่อมเสริม
ครับ
ที่มันมีอยู่ในแปลงให้มันมีความพัฒนาออกไปค่ะ
ก็ถือว่าทางพัฒนาชุมชนก็ได้ให้ความช่วยเหลือดูแลเต็มที่นะครับในเรื่องนี้
ใช่ค่ะ ค่ะ
ประชาชนก็เพียงแค่มีที่ดินแล้วก็
มีที่ดินค่ะ
แล้วก็ช่วยกันดูแลปลูกมีใจด้วย
แล้วก็ต้องมีใจค่ะที่สำคัญคือต้องมีใจก่อนเลยค่ะเพราะว่าก่อนที่จะเข้าร่วมโครงการเนี่ยใจต้องมาก่อนใจเนี่ยต้องพร้อมที่จะน้อมนำเอาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะในหลวงรัชกาลที่9นะคะมาประยุกต์
ครับครับ ครับผม
ก้าวเข้าไปในรูปของโคกหนองนาค่ะ
ครับผม แล้วก็อีกนิดนึงถามว่าวันนี้วันดินโลกเนี่ยนะครับโครงการนี้ความเป็นมาอย่างไรบางทีผมเองก็ยังไม่ทราบรายละเอียดนะฮะเดี๋ยวขอเชิญท่านอธิบายนิดนึงครับ
ค่ะ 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 ได้ค่ะค่ะวันดินโลกเนี่ยนะคะซึ่งสหประชาชาติได้กำหนดให้วันที่ 5 ธันวาคมของทุกปีเป็นวันดินโลกนะคะซึ่งในปีนี้ก็ เป็นปีแรกเลยที่ทางกระทรวงมหาดไทย
ปีแรก
ได้มอบหมายภารกิจให้ทุกหน่วยงานในสังกัดกระทรวงมหาดไทยทั้งหน่วยงานภาครัฐและก็รัฐวิสาหกิจ นะแล้วให้ทุกจังหวัดทุกอำเภอได้จัดกิจกรรมเนื่องในวันดินโลกนะคะก็สืบเนื่องจาก ในภารกิจวันที่ 5 ธันวาคมเดิมนะคะซึ่งเป็นวัน พระราชสมภพของ
สมภพ ในหลวงรัชกาลที่9
ในหลวงรัชกาลที่ 9 ค่ะ
ครับ
นะก็เลยได้ดำเนินการนะคะ เพื่อเป็นการสร้างความรับรู้คือหลายท่านอย่างที่ท่านบอกเลยว่าหลายคนยังไม่รู้เลยว่าวันที่ 5 ธันวาคมนะคะนอกจากเป็นวันพ่อนะคะวันพระราชสมภพแล้วนะคะ
ใช่ครับ
ยังเป็นวันดินโลกนะก็ มหาดไทยก็เลยได้กำหนดให้วันนี้ค่ะก็สร้างการรับรู้แล้วก็สร้างความตระหนักให้มีจิตสำนึกในการที่จะอนุรักษ์ แล้วก็ ดูแลเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติโดยเฉพาะดินเนี่ยนะคะ
ดินครับ
คือถ้ามันมีดินดีดินที่ดีนะคะเราก็จะมีอาหารที่ดีถ้าเรากินอาหารที่ดี
ใช่ ก็ ใช่
สุขภาพเราก็จะดีค่ะ
อย่างที่ทราบมาก็คือ 90% ไหมครับที่ว่ามาจากดินเลยนะใช่ไหม
ค่ะ
อาหารการกินของเราเนี่ยนะ
อาหารค่ะ 95% เลยค่ะ
95% นะ
ค่ะใช่ค่ะ
ก็เกือบ 100% นะครับท่านผู้ชมนะ
อาหารนี่ก่อกำเนิดเกิดจากดินนะคะส่วนใหญ่ก็แม้กระทั่งเราเลี้ยงสัตว์เนี่ยค่ะแต่อาหารที่สัตว์เอาไปกินบริโภคสัตว์บริโภคก็ยังเป็นอาหารที่เกิดจากดินเหมือนกันใช่ค่ะ
นะครับ ใช่ครับครับ
นะคะทีนี้ในส่วนของอำเภอท่าแซะเองนะคะในส่วนของจังหวัดชุมพรเองเนี่ยเขาก็ได้กำหนดว่าแต่ละอำเภอให้จัดกิจกรรมวันดินโลกในแปลงโคกหนองนา
ต่อไปก็จะมีแบบนี้ทุกปีใช่ไหมฮะ
ค่ะใช่ค่ะ
โอเคนะครับท่านผู้ชมก็ถ้าผมมีโอกาสนะครับผมก็จะมาถ่ายทำมา นำความรู้ตรงนี้นะครับมามอบให้กับท่านผู้ชมได้รับชมนะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวไม่ใช่จบแค่นี้นะครับ จะไปปลูกต้นไม้ด้วยแล้วก็ไปเยี่ยมชมในแปลงโคกหนองนาของคุณสุพรนะฮะแต่ว่าตอนนี้มันฝนมันตกนะครับ เมื่อกี้ท่านประธานท่านนายอำเภอก็ได้มาเปิดเรียบร้อยไปแล้วนะครับท่านประธานก็มีภารกิจมากตอนนี้เพราะว่าน้ำท่วมทุกพื้นที่ในอำเภอท่าแซะนะครับ เราก็ตอนนี้ช่วยเหลือกันนะฮะไม่ว่าจะเป็นระดับจังหวัดระดับอำเภอ
ค่ะ
แต่ว่ากิจกรรมนี้ก็ต้องดำเนินไปนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวสำหรับช่วงนี้ก็ขอขอบคุณท่านพัฒนาการอำเภอ
ค่ะ ค่ะ
ไปเลยก่อนนะครับเดี๋ยวก็เจอกันใหม่อีกทีในแปลงครับเชิญครับ
ค่ะ ได้ ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ช่วยกัน วันนี้พัฒนาชุมชนพัฒนาการอำเภอกับเกษตรอำเภอนะคะปลูกต้นกันเกานะคะ ต้นกันเกาค่ะ
ตอบอะไรไม่ได้ ท่านผู้ชมครับ จริงๆแล้วกิจกรรมในวันนี้ลุงพรเจ้าของพื้นที่จะมีการสาธิตการทำปุ๋ยหมักแบบไม่กลับกองให้ชมกันด้วย แต่เนื่องด้วยในช่วงเวลานี้ในพื้นที่จังหวัดชุมพรฝนตกหนักต่อเนื่องและเกิดน้ำท่วมในหลายพื้นที่และวันนี้ก็เช่นเดียวกันฝนก็ตกลงมา เลยไม่สามารถทำกิจกรรมเหล่านี้ได้เอาไว้เป็นโอกาสหน้าหากมีเวลาผมจะนำมาฝากให้ท่านผู้ชมได้รับชมถึงวิธีการทำปุ๋ยหมักแบบไม่กลับกองนะครับ สำหรับคลิปนี้คงต้องขอจบคลิปเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในโอกาสต่อไป ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจช่องครอบครัวเกษตรพอเพียงด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจกับครอบครัวเกษตรพอเพียงด้วยนะครับ ขอบคุณครับ